เจ็ดปีที่โชคดีที่หลุดพ้นได้แต่งงานกับเศรษฐีใหญ่คนเป็นแม่อดีตแฟนเมย์ พิชญ์นาฏพูดทั้งน้ำตาหลังยอมรับผิดตลอดชีวิตตั้งแต่เกิดเรื่องราวคดีที่อดีตผู้กำกับได้ก่อเหตุหลายคนโฟกัสไปที่รักเก่าอย่างเมย์ พิชญ์นาฏเพราะเมื่อเจ็ดปีก่อนผู้กำกับโจ้เคยขอเธอแต่งงานแต่ทำไมเธอถึงปฏิเสธล่าสุดเมย์ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการแฉถึงเรื่องราวในอดีตให้ฟังว่าช่วงนั้นกลายเป็นไม่กล้ารับโทรศัพท์ใครเลยนักข่าวโทรมาเต็มไปหมดไม่กล้ารับแต่มีเด้งมาเบอร์หนึ่งเป็นพี่หนุ่มกรรชัยส่ง message มาเมย์อย่าเบื่อพี่เลยนะตอนนี้เมย์ดังที่สุดแล้วคุยกับพี่หน่อยก็เลยรับและบอกกับพี่หนุ่มว่ามันไม่เกี่ยวกับเมย์แล้วจริงๆลืมไปหมดแล้วมันนานมาแล้วนะแล้วความรักเมย์ตอนนี้ก็ดีอะเมย์ก็ไม่อยากให้กระทบกระเทือนคนปัจจุบันเขาก็เข้าใจแต่ก็นั่นแหละค่ะไม่มีคอมเมนต์อะไรเมื่อมดดำถามว่าเซนส์อะไรที่ทำให้ต้องปฏิเสธเมย์ตอบว่าสิ่งที่เมย์จำได้คือปีนั้นเป็นปีที่เพื่อนเมย์แต่งงานเยอะมากบอกตรงๆทุกคนทิ้งเราไปหมดตอนนี้มีใครมาขอแต่งงานเราต้องไปแล้วนะจนมีคนมาขอแต่เราก็ไม่รู้ทำไมพอเราโดนขอเราไม่มีโมเมนต์ความสุขทั้งๆที่คนโดนขอต้องมีความสุขเราก็ไม่เข้าใจเป็นเพราะว่าเราคบกันไม่นานหรือเพิ่งเจอกันแป๊บเดียวหรือเปล่าตอนนั้นเขาก็ขอสวมแหวนเราก็ไม่อะไรค่ะพอกลับไปบ้านรู้สึกสวดมนต์เรานับถือเจ้าแม่กวนอิมก็อธิษฐานถ้าเขายังไม่ใช่ขอให้เกิดอะไรขึ้นก็ได้ให้เรารู้จนมีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้นจนเราขอดูก่อนละกันดูไปเรื่อยๆสุดท้ายก็เข้ากันไม่ได้ด้วยแหละเลยเดินออกมาและกับแฟนหนุ่มคนล่าสุดหนุ่มบิ๊กมันเคยแวบไหมว่าสุดท้ายอยากแต่งงานกับบิ๊กเมเราคบใครเราก็จริงจังหมดนะแต่มันตอบไม่ได้หรอกว่าคนไหนไปถึงขั้นไหนแต่กับคนนี้เอาจริงๆเราอายุมากแล้วถ้าถามความพร้อมเราเราพร้อมตั้งแต่สามสิบนี้เลยมานานแล้วจนเรารู้สึกว่าถ้าเรารอมานานขนาดนี้เราจะรออีกสักหน่อยจะเป็นอะไรตอนที่เขามาขอเราเป็นแฟนเขามั่นใจแล้วว่าเขาจะทำหน้าที่แฟนได้ดีที่สุดเขาเลยมาขอและเมื่อวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมาหลังถูกตัดสินมารดาของพกกกล่าวทางน้ำตาว่าลูกชายสำนึกในการกระทำผิดดังกล่าวแล้วและรู้สึกเสียใจมากที่ขาดความรอบคอบในการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามกฎหมายและพร้อมจะน้อมรับโทษตามที่พิพากษาโดยไม่ประสงค์ที่จะต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกาอีกต่อไปให้โทษเป็นไปตามที่ศาลพิพากษาไว้